มะละกอผู้ป่วยไตเสื่อมทานได้หรือไม่รดาแบ่งเป็น2แบบนะคะ คือมะละกอดิบแล้วก็มะละกอสุก มะละกอดิบ 100 กรัม มีโพแทสเซียมอยู่ 182 มิลลิกรัม จัดอยู่ในกลุ่มโพแทสเซียมปานกลางค่ะนั้นผู้ป่วยไตเสื่อมสามารถทานได้ทุกระยะนะคะ ในส่วนของมะละกอสุก มะละกอสุก 100 กรัม มีโพแทสเซียมอยู่ 220 มิลลิกรัม จัดอยู่ในกลุ่มโพแทสเซียมสูงนะคะ ผู้ป่วยไตเสื่อมระยะ 4 ระยะ 5 ควรเลี่ยงการทานมะละกอสุกค่ะ แต่ถ้าท่านทราบผลเลือดนะคะว่าผลโพแทสเซียมยังไม่เกิน ก็สามารถทานได้บ้างนะคะ ประมาณ 6 ชิ้นคำ แต่ก็ไม่ควรทานทุกวันนะทานให้หายอยากก็พอแล้วค่ะ แต่ถ้าค่าโพแทสเซียมของท่านเกินค่าปกติ ก็ควรจะงดการทานมะละกอสุกเลยนะคะ เพราะว่าค่าโพแทสเซียมท่านอาจจะสูงเกินมากไปทำให้ส่งผลต่อการเต้นของหัวใจ ถึงขั้นหัวใจวายได้เลยทีเดียวค่ะเหล่านี้รดามีข้อมูลดีๆแชร์เพียงเท่านี้ เพื่อนๆท่านไหนเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ